เมล์ไปทางพุ้น แล่นกันเด้อพี่น้อง สีแดงๆ พุ้นละ นั่งบนรถเมล์ละ กำลังจะบอกว่า เดี๋ยวนี้ ช่วงนี้นะจ๊ะ ตอนนี้นะ ณ ตอนนี้ วันนี้เนาะ วันนี้ แต่เขาก็เปิดมาหน้านี้แล้วล่ะ แต่กี้นี่เขาจะให้เฮาไปขึ้น เพราะมันช่วงโควิดโรคระบาดอีหยังซี้แม่นบ่ล่ะ เขาจะให้ผู้โดยสารไปนั่ง เข้ามาทางตรงกลางแม่นบ่ล่ะจ๊ะ แต่เดี๋ยวนี้สวีเดนเขาเปิดประเทศแล้วแม่นบ่ล่ะ มันก็จะเปิดหลายที่ สถานที่ ร้านอาหารหลายที่แหน่จั่งซี้แม่นบ่ล่ะ แล้วก็หลายอย่างอะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เขาให้เฮาไปด้านหน้าเลย ตรงที่โชเฟอร์เขาขับนะ เฮาก็ไปสแกนหรือว่าไปปั๊มบัตรนะ คือแบบว่าไปติ๊ก ไปติ๊กนะพี่น้อง เขาเรียกว่าหยัง ไปติ๊ก ติ๊กลง ติ๊กลง บางคนก็จ่ายตังค์ทางมือถือจั่งซี้นะ คือแบบจะเป็นโค้ดจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ QR อิหยังซี้นะ ก็ว่ากันไป สแกนกันไปจั่งซี้ ก็คือจะบอกว่าเดี๋ยวนี้ต้องไปจ่ายตังค์ เสียค่านั่งเนาะ ข้างหน้าตรงโชเฟอร์เด้อจ้า บ่คือเหมือนแต่ก่อนให้ขึ้นตรงกลางเนาะ ก็แค่มาบอก เดี๋ยวจักหน่อยก็เปิด เดี๋ยวจักหน่อยก็ปิดจั่งซี้นะ ก็จะเป็นจั่งซี้ แต่ ณ วันนี้ ที่ตอนนี้ พวกหนูก็ไปจ่ายด้านหน้า <coughs> แต่เขาบ่รับเงินสดเด้อจ้ะ <coughs> เขาให้เฮาติ๊กเอากับบัตรนะ บัตรจั่งซี้นะพี่น้อง โอ้ เอาบัตรไว้ไสเนาะบัดนี้ นี่เนาะ เป็นบัตรจั่งซี้เนาะ ไปติ๊กด้านหน้า ติ๊กด้านหน้า แล้วก็เงินเฮาหมดเฮาก็เติมได้เด้อจ้ะ <laughs> สำหรับตัวหนูก็ในบัตรนี่ มื้อนี้ก็เหลือ เฮาจะดูได้ไง ยามเฮาไปปั๊มจั่งซี้ ไปติ๊ก ไปติ๊ก ว่าเงินเหลือเท่าใด ของหนูเหลืออยู่ 213 โครน <laughs> เป็นจั่งใด ก็พอถึงบ้านอยู่ดอก <coughs> 200 โครนนี่มันเท่าใดบ้านเฮาพี่น้อง เดี๋ยวนี้มันเท่าใด 3.4 บ่ หรือ 3.5 ก็ประมาณ 600 กว่าๆ หรือ 700 นี่เนาะ <laughs> อยู่ในนี่เลย <laughs> ถ้าเป็นบาทเนาะ <laughs> แต่ถ้าเป็นเงินสวีเดนก็เหลืออยู่เท่าใด <laughs> 200 กว่า โอเคเนาะจ้า เว้าให้ฟังจ้า สวัสดีจ้า ทำภารกิจเสร็จทุกอย่างแล้วเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ธุระ อาทิตย์นี้ก็ต้องหาหม่องที่พักผ่อนตั๋วบัดนี้ ต้องหาหม่องกินข้าวพี่น้อง โอ้ พอดีนี่ก็เป็นอยู่ต่างอำเภอเด้อจ้า คนละอำเภอ เดี๋ยวหนูก็พอดีละจะมาได้ทำคลิปอยู่ต่างอำเภอพร้อมเนาะ แล้วก็จะถ่ายให้พี่น้องดูเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ